SOS Special.
วันนี้อย่างที่น้องบอกเอาไว้นะครับว่าเราจะมีช่วงเวลาพิเศษกันอีกครั้งหนึ่งกับช่วงเวลาของ SOS Let's Subscribe นั่นเองนะครับที่เราจะมีการ เชิญนะครับน้องๆที่มีความสามารถที่โด่งดังอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะครับมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็มาเล่นดนตรีสดๆให้ได้ฟังกันด้วยนะครับและตอนนี้อยู่กับเราเรียบร้อยกับช่วงเวลาของ SOS Let's Subscribe กับน้องโมน้องเดี่ยวสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนแล้วกันพี่พัดไปแล้วนะฮะแนะนำตัว2สมาชิก
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็โมนะคะก็เป็นนักร้องนำนะคะ
ครับผม ครับ
ใช่ก็แล้วก็นี้เป็นเดี่ยวเป็นมือกีตาร์นะคะ
ก่อนจะไปรู้จักกันลึกมากกว่านี้ว่าเอ๊ะโมเดี่ยวมาเป็นยังไงเจอกันได้อย่างไรมาฟังเพลงแรกกันก่อนนะฮะเอาโอเคเพลงแรกที่จะฝากกันในช่วงนี้คือ
ได้เลยค่ะ เก่าๆน้อยละกันเป็นเพลงช้าๆซึ้งๆนะคะจากคุณปามี่
อ่า
อ่า
โอเคเพลงนี้ชื่อว่า
กลัวค่ะ
โอเคไปฟังพร้อมกันครับผม
จมอยู่กับตัวเอง ติดอยู่กับเวลา ทำไมเธอไม่มา เธอหายไปนานเหลือเกิน ยังมีคนที่คอยอยู่วันและคืนเฝ้ามองมาใคร ทำให้เธอห่างเหิน ผ่านไปแต่ละวัน ก็ยังหวั่นในใจ ว่ามันเกิดอะไร กับรักที่เธอให้มา เธอยังรักฉันหรือเปล่าเธอมีใครสำคัญกว่าเพียงคิด น้ำตาก็ไหลเพราะว่าใจ กลัว กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจาก ไป ลืมคนที่เคยบอกรักกัน ลืมทุกอย่าง มันอ่อนล้าและสับสน
เราต้องมาถามกันนิดนึงก็แล้วกันเริ่มต้นที่มาที่ไป2คนนี้ โมกับเดี่ยวนะฮะมาเจอกันได้อย่างไร
ก็จริงๆแล้วเจอกันเพราะว่าจริงๆแล้วคือทำงานแยกกันอยู่แล้วค่ะก็คือมาเจอกันเพราะว่าแบบคือในกลุ่มนักดนตรีนี่เขาจะมีแบบว่าให้ไปแทนคือเหมือนแบบว่าคนนั้นหยุดคนนี้ไปแทนอะไรอย่างงี้ก็เลยได้เจอกันมีโอกาสเจอกัน
ครับ จริงๆต้องแบบถ้าเราย้อนกลับไปอีกคือโมนี่คือร้องเพลง
ค่ะ
ประจำอยู่แล้วหรืออะไรยังไง
ใช่ค่ะร้องเพลงประจำอยู่แล้วค่ะ
อ๋อก็คือมีงานประจำ
อ่าใช่
ถือเป็นงานประจำเลยป่ะฮะ
ถือเป็นงานประจำค่ะ
อ่าฮะก็คือร้องเพลงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่ได้ร้องกับเดี่ยวในตอนแรก
ค่ะก็คือสลับไปเรื่อย
จริงๆเราก็ต้องเจอนักดนตรีเยอะสิหลายคน
เยอะค่ะเยอะ
ก็คือแทบจะมีสังคมโซเชียลในตอนนี้ที่เป็นไลน์ก็คือเป็นกลุ่มเลย
ใช่ก็คือเป็นกลุ่มใช่เป็นกลุ่มใน
เฮ้ยวันนี้ฉันไม่ว่าง
Facebook อย่างงี้ใช่เป็นเพจสำหรับแบบ
เอากลุ่มใน Facebook
แลกเปลี่ยนงานประสบการณ์โน่นนี่นั่นกันสำหรับนักดนตรีนะคะ
อ๋อเฮ้ยใครว่างวันนี้ไปแทนที่นี่ให้หน่อยใครว่างวันนี้มาร้องที่นี่ให้หน่อยเราไม่ว่างอะไรอย่างนี้
ใช่ อ่าใช่แล้วใช่แล้ว ถูกต้อง อะไรอย่างนั้นค่ะก็เลยเจอกัน
ก็แสดงว่าก่อนนั้นก็เจอหลายคน
ใช่ค่ะ
ไปเรื่อยๆแล้ว
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงมาถูกใจกับเดี่ยว
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแนวตรงกันอะไรอย่างงี้อ่าใช่ก็คือแบบพอเวลาเล่นด้วยกันแล้วเออมันโอเคนะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อมันจูนกันดูคุยกันรู้เรื่อง
ค่ะ ใช่ อ่าใช่ค่ะ
นะฮะคนอื่นๆเหมือนเป็นทางผ่าน
<laughs> ก็มีบ้าง
<laughs> แล้วจริง
ก็ ยังมีเล่นกับคนอื่นอยู่บ้างใช่ค่ะ
อ๋อแต่คือหลักเมนในตอนนี้
อ่าใช่ค่ะ
คือเล่นกับเดี่ยว
ค่ะ
นะฮะนอกจากเป็นก็คือไปเล่นตามสถานที่
ใช่ค่ะก็มีงานอีเวนต์
ต่างๆร้านอะไรงานอีเวนต์
ใช่ค่ะ
เดี่ยวครับ ตอนแรกเราเจอผู้คนมากหน้าหลายตาใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
ก็คือเล่นไปเรื่อยใครเป็นคนชวนใครครับ คือแบบเฮ้ยเจอโมถูกใจเอ้ยเดี่ยวหรือว่าเดี่ยวถูกใจโมอะไรอย่างงี้
อ่า เริ่มต้นเลยนี่คือเราเจอกัน เพราะงานแทนก็คือผมเป็นคนที่จะเลือกที่จะอยากเจอโมเองด้วยจริงๆฮะ
อันนี้แม่งมีอะไรแฝงแน่เลยว่ะแม่งมีนัยยะ
ไม่มีอะไรแฝงครับเพราะว่าเรารู้สึกถูกชะตากับเขาอยากเจอเขา
อ๋อล้อเล่นผมล้อเล่น อ่าก็คือ อ่า
แล้วพอได้เจอเรารู้สึกว่ามันตรงกันเลย
ก็อย่างที่บอกก็คือจูนกันรู้เรื่องแนวดนตรีคล้ายๆกัน
ใช่ครับจูนกันครับ
อะไรอย่างนี้แล้วจริงๆ เดี่ยวก็เล่นในสไตล์ที่เป็น folk song อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงรู้สึกถูกใจเขาเพราะอะไรเสียงเพราะ หรือว่าเราเล่นแนวไหนอะครับจริงๆแล้วอะที่เราถนัดหรือว่าเพลงที่เราเล่นแบบแนวบ่อยๆเลยอะไรเงี้ย
เป็นเรื่องของบทเพลงด้วยนะครับ
อืมอืม
ที่มันค่อนข้างจะตรงกัน
อืมอืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของน้ำเสียงของเขาด้วย
อ๋อ
ที่เราชอบเป็นพิเศษ
ฉันไม่เคยดัง และยังคงเดิมตอนนี้ หรือว่าตอนไหน และฉันก็คนหนึ่งแต่รักฉันยิ่งใหญ่กว่าใคร เธอคงรู้ดี ยังคงมีแค่เธอและต่อไป ยังจะมีแแค่เธอจนสุดท้ายกายแตกสลายจนวันที่ฉันหมดลมจากไป เจอเธอความรักไม่เคยห่างหาย Oh no มันสถิตอยู่ในใจคนคนนี้มันไม่อาจที่จะลบล้างเรื่องราวดีๆหัวใจฉันจะมีแต่เธอเท่านั้น เธอมาเติมให้ชีวิตมีการเปลี่ยนผัน เธอมาทำให้เวลาแห่งรักสวยงามทุกวันหัวใจฉัน Three little birds sat on my window, and I told me I don't need to worry. Summer came last summer, so sweet. Little girl to put down in the concrete. Maybe sometime we got it wrong, but it's alright. The more things seem to change, the more they stay the same. Don't you hesitate, girl, put your records on. Tell me your favorite song. You go ahead, let your hair down. Suffer and fade redeem. Out to get your dream. Just go ahead, let your hair down. You're gonna find yourself somewhere, somehow. Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power. Yeah. Some people live just to play the game. Some people think that I feel so called things defines what's within, and I've been there before, but at last a bore so full of the superficial.
Some people want it all, but I don't want nothing at all. If he and you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond ring, sometimes well not everything, but everything means nothing if I ain't got you, yeah.
โอเค แล้วกลับมาคุยกันต่อนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องราวของการเล่นดนตรีกันต่อ ถามนิดนึงเลยก็แล้วกันว่าแต่ละคนมีแนวเพลงของตัวเองที่เราชอบเนี่ยอยากเล่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
อื ม ส่วนตัวโมก็จะชอบสากลมากกว่าแล้วก็สไตล์
อือหือ
R&B
อ๋
ก็คือจะชอบเป็นพิเศษอะไรเงี้ยอ่าใช่
อ อืมอืม อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ คือสากล R&B
อ่าใช่ค่ะไทยด้วยอะไรเงี้ยก็คือจะฟังจริงๆแล้วคือฟังเพลงเยอะเพราะว่าเราจำเป็นต้องฟังเยอะใช่
ประมาณ อ่าใช่แต่ก็คือที่ชอบที่แบบว่า
อ่าใช่ที่ฟังแบบฟังไม่เบื่อใช่อืม
บ่อยๆไม่เบื่อแล้วที่อยากจะร้องบ่อยๆก็คือแนว R&B
ถูกค่ะ
นะครับเดี๋ยวครับ อยากจะเป็นนอกจากเป็นอาจารย์แล้วชอบเล่นดนตรีแนวไหนบ้าง
จริงๆเพลงที่ชอบนี่ผมชอบแนวเดียวกันนะครับเป็น R&B
อืมอืม
เพลงพวกคนผิวดำร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
จะชอบมาก
ก็คือแนวนั้น
ใช่ครับคล้ายๆกัน
แต่ คล้ายๆกันอ๋อมิน่าถึงจูนกันรู้เรื่องแต่พอด้วยงานก็เราจะต้องเล่นเพลงตลาดทั่วไป
ครับ ใช่ครับ
ก็มีแทรกแทรกแซมแซมเข้าไปบ้าง
ครับ
เวลาช่วงที่ไปถึงร้านแล้วคนยังไม่ค่อยมา <laughs>
ก็จะใส่เต็มที่นิดนึง
หรือคนขอแล้วเราแกล้งทำไม่เห็น ก็จะแบบโอ้ขอโทษด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้เตรียมมาเราฟังเพลงอื่นกันดีกว่าอะไรเงี้ย ใช่ไหม <laughs> ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
แอบนิดนึง
แอบนิดนึงหรือเขาขอมาเราก็เล่นให้แต่ว่าพอแบบนิ่งๆไปเดี๋ยวค่อยเล่นต่อเราก็เล่นเพลงของเราเองอะไรอย่างเงี้ย
อย่าทิ้งช่วงว่างไม่ได้เลย
อ๋อไม่ได้เลย dead air ไม่ได้เดี๋ยวร้านจะเงียบ
<laughs> ครับ ครับ
นะครับอ่ะโอเคก็ชอบเหมือนกันทั้งคู่เลยนะฮะอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นเราถามต่อเลยนะครับสองคนนี้นอกจากตอนนี้ ที่อ่ะทำคลิปด้วยกันแล้วก็คือเล่นดนตรีด้วยกัน7 วันที่เจอกัน คู่นี้เลยตลอดเวลา
อ่า แต่ก่อน
แต่ก่อน
ใช่ตอนนี้เขายังไม่ได้เล่นดนตรี
อ่า
กลางคืนก็คือตอนนี้ก็โมก็จะเล่นกับ
เพื่อนๆไป
ผู้ชายคนอื่นนะคะ <laughs> ใช่ผู้ชายคนอื่น
ใช้คำว่าผู้ชายคนอื่นด้วย นักดนตรีท่านอื่น
ท่านอื่นค่ะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็คือยังไม่ได้กลับมาเล่น
ยังค่ะยัง
อ๋อก็คือด้วยประสบอุบัติเหตุ
ค่ะ
ได้รับอุบัติเหตุซึ่งก็ไม่รู้ใครส่งมาให้นะครับ
เออ
ก็เลยทำให้ยังต้องพักตัวอยู่แต่ไม่งั้นจริงๆก็จะเล่นด้วยกัน
ค่ะ
ประจำอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเราอัปเดตกันนิดนึงกันแล้วกันครับ7
ค่ะ
วัน
อืม
เล่นที่ไหนบ้างเผื่อจะมีคนตามไปฟังไปอ่ะชื่นชอบอะไรอย่างนี้
อืตอนนี้ก็
เริ่มต้นวันจันทร์เลย
ของโมนะคะก็จะมีแถว
ครับ
เรียบทางด่วนรามอินทราร้านชื่อ Waterside เป็นร้าน
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
ไม่รู้หรอกเคยได้ยิน
อืม แล้วก็มีเดี๋ยวเขาจะมีเล่นที่มาลดีฟมาลดีฟเมงจาย
ครับ อ๋อ มาดิฟอ่า
อ่าใช่
ร้านปิดตอนเช้านะครับไปได้จริงๆไม่แต่ตอนนี้ไม่รู้
อ่าใช่ค่ะ นี่ก็เล่นรอบตี 5ถึงตี 5:30เล่นครึ่งชั่วโมง
ลงเลย
ลงเลย
ยังดีนะเขาให้เล่นครึ่งชั่วโมงไม่ใช่ตี
<laughs>
5ปุ๊บตั้งสายกีตาร์ดีดปั้งโอเคจบแล้วครับเจอกันพรุ่งนี้
ตัวดีมากก็มี
เริ่มอ่า
วันพุธวันพุธวันพุธก็จะเล่นแถวลาดพร้าว
ครับ
ลาดพร้าวโซนลาดพร้าวก็จะเป็นร้าน
อืม
ร้านอะไรนะสนามเหล้า ลืมค่ะ
อ๋อโอเคเคยมีไปผิดร้านบ้างไหมวะ
มีค่ะมีบ่อยค่ะจริงบ่อยบ่อยไปบ่อย
<laughs> เฮ้ยจริงเหรอ แบบวันนี้คือเราทำเพราะด้วยเราทำงานทุกวัน
เราเบลอมีเราเบลอบางทีเราคิดว่าวันนี้เป็นวันอังคาร
เราไปร้านนี้เลย
โอ้โหจัดเลยนั่งรอนั่งรอเลยชิลเลยโอ้โหวันนี้เฮ้ยทำไมไม่มีใครมาปกติมาสายอะไรเงี้ยไม่มีใครมาเลย
เดินเข้าไปแบบ อืม อืมอืม แล้วสุดท้ายได้คำตอบว่า
มีคนโทรมาว่าเอ้ยไม่มาอีก
อยู่ไหนแล้ววะเออ
นี่ไงอยู่ร้านแล้ว
ตรงไหนแล้วเนี่ยกูอยู่หน้าร้าน
เออเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย อ้าวไม่ใช่ร้านนี้เหรอคือแบบเขาบอกชื่อร้านมาเราก็เอาละ
นั่นไง อืม โอเค
สรุปสายหนักกว่าเดิม
อ๋อเหรออ๋อจริงๆแสดงว่าวันนี้ที่มาสายเนี่ยนะครับไม่ได้ตั้งใจมาสายแต่เรา
นั่งรถไปอีกร้านหนึ่ง ไม่ค่ะไปผิดที่
ผิดที่เขาบอก
ใช่
SOS ไงอยู่ลาซานน่ะอ๋อไปโผล่อยู่แบริ่ง
<laughs> อ๋อ
ลงแล้วก็เดินไปทางนู้น
ไปไม่ถูก
ไปไม่ถูกอ๋อครับผม <laughs> โอเควันพุธเล่นนี่อะไรนะสนามเหล้า
อ่าสนามเรา
วันต่อมามีอีกร้านอะไร
พฤหัสนี่น่าจะไกลๆหน่อยแถวประชานิเวศก็คือวัดเสมียนวัดเสมียน
อ่า ไกลเออไกลจริงไกลจริง
ไกลจริง
เออ
ไกลไกลที่สุดแล้วแหละนี่คือร้านชื่อบอสซ่าการ์เด้นเป็นร้านแบบ
อ่า
รุ่นพี่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็จะมีศิลปินไปเล่นด้วยนะ
อืมอืมอืม เหรอฮะ
The Voice อะไรอย่างงี้เออก็มีเล่นที่ร้านนั้นอยู่สองคน
อ๋อมาแจมแจมอะไรบ้างอืมอืม
ไม่คือเขาเล่นประจำอยู่แล้ว
เอาเล่นประจำเลย
อ่ะเราก็คุยหน่อยเล่นร้านเดียวกับ The Voice ด้วยอะไรอย่างงี้
อ่า The Voice ด้วย จ้ะ
The Voice ด้วยจ้าอย่างงี้
แหม่ จ้ะ <laughs> โอเควันอื่นอีก
ค่ะ วันศุกร์เหรอคะวันศุกร์เล่นโซนศรีนครินทร์ค่ะทั่วประเทศ
เออ ร้าน
จะอยู่หลังพาราไดซ์ค่ะร้านชื่อ Eating Love
อ๋อ โอเคน้ำท่วมบ่อย
<laughs>
อ้าวจริงอ่ะหลังพาราไดซ์ท่วมท่วมกระจาย
ค่ะ
เออมีอะไรครับ
หมดแล้วมั้งวันเสาร์วันเสาร์
หมดแล้วไม่รู้ผมไม่รู้
วันเสาร์รัชดา18นะคะ Season Change ค่ะ
อ่ารัชดา18 Season Change
ค่ะ
หมดแล้วยัง
วันอาทิตย์
โอ้เออเยอะว่ะอ๋อลืมมาเล่นทุกวัน
วันอาทิตย์เหรอคะ วันอาทิตย์หนูมีพระรามห้ากับ
โอ้โห
<laughs> ทาวินทาว
ฮะ
ทาวินทาวด้วย
ทาวน์อินทาวน์ด้วยอ๋อสองที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทาวน์อินทาวน์ร้าน
ร้านชื่อ Deep Blue ค่ะ
Deep Blue Deep Blue Deep เออช่างมันเถอะ
ช่างมันนะคะ
ไม่เคยไปอีกร้านหนึ่งชื่อ Color Color ใช่ไม่รู้สักอย่าง ตรงข้ามแอดพาร์ค
อืม อืม
เออแต่จำชื่อไม่ได้มันชื่ออะไร
มีอีดิทบาร์ด้วยที่
มี Edit Bar ด้วย
นั่นจะมีวันอังคารมีสวนเสด้วย
สอนสวนเสตรง
ราม สวนเสซอยมหาดไทย
อ๋อเฮ้ยทำไมฉันรู้จักทุกร้านเลยวะ
โอเค เออ
เปล่าขับรถผ่านบ่อย
จริงหรือเปล่า
เอ้ยจริงจริงจริง
เฮ้ยในนั้นมันเป็นซอยนะคะพี่
ทะลุไงมันทะลุลาดพร้าวได้
ไม่น่าจะผ่าน
มันทะลุลาดพร้าวได้อย่าสิอย่าพูดเรื่องทางอย่างนั้น
โอเค
นะก็คือลองไปติดตามมันดูก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนช่องทางอื่นในการติดตาม มีช่องทางไหนอะไรยังไงบ้าง
มี Facebook Fanpage เรายังมีอยู่ในแล้วก็ทาง
ครับครับ
Channel ของเรา
อ่ะ
101 บอซ่า
แล้วในเฟซอะฮะ
Facebook ก็จะเป็น โมเดี่ยวเลยค่ะ
โมเดียว
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษ
โม M O
ใช่แล้วก็ขีดมาเดี่ยว
ขีดกลางขีด underscore หรือขีดกลาง
ขีดกลางค่ะ
แล้วก็เดี่ยว
ใช่ค่ะ
DEAW ถูกปะ
DEAW ใช่ค่ะ
โมเดี่ยวนะฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่ถูกก็ลองเอาเดี่ยวขึ้นมาข้างหน้าก่อนแล้วก็ขีดแล้วเอาโมไปอยู่ข้างหลัง
<laughs>
ก็จะเจอ
อะไรอย่างนั้นได้ค่ะ
นะฮะมี
น่าจะเจอ
ในนั้นมีคนมาพูดคุยอะไรแฟนคลับเยอะแค่ไหนหรือว่ามา
เยอะไหมหรอก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะเราไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่ใช่แต่ว่าใน
เราไปอัปเดตผลงาน
channel เนี่ยจะมีเยอะเหมือนกัน
อ๋อฮะฝากถึงน้องๆที่แบบมองเราแบบ อยากจะใช้ช่องทางนี้บ้างอ่ะแนะนำ
อืม
ยังไงดีอะไรอย่างนี้
ก็ เราต้องตามหาฝันต่อไปเรื่อยนะคะน้องๆไม่มีอะไรมากนะคะก็ฟังเพลงเยอะๆแล้วก็อย่าท้อเพราะว่า
ก็ ครับ อืม
จริงๆแล้ว
ท้อมีไว้ให้ลิงถือ
อืม
อ๋อไม่ใช่อ๋อโทษ
ก็อย่าท้อละกันนะคะก็พยายามเขาเรียกอะไรอะทำผลงานออกมาเรื่อยๆคือสมัยนี้ช่องทางมันเยอะมาก
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเราแค่มีกล้องโทรศัพท์หนึ่งอัน เราก็สามารถเป็นดาราได้แล้วถูกไหม
อืม อ๋อ
ใช่ไหมมันง่ายมากเพราะฉะนั้นทำไปเถอะค่ะแบบทำจนกว่าเราจะรู้สึกว่า
อืมอืม
เราพอแล้วเราเหนื่อยแล้วเราไม่ไหวแล้วเราไม่ใช่เราแบบมันไม่ใช่ทางของเราแล้ว
อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้นะคะก็
อืม
นั่นแหละจงเดินหน้าต่อไปนะคะ
หนึ่งเพลงครับปิดท้ายสำหรับ SOS Let's Subscribe ในวันนี้ก็ค
เออ เพลงที่เราอยากเล่นมากที่สุดื
อ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
นั่นไงโอเคปิดท้ายกับ SOS Let's Subscribe ในวันนี้กับอยู่ต่อเลยได้ไหมจากโมเดี่ยวและพี่พัดครับ
จ้า มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธออีกนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วาง แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉัน วิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
SOS Special.